ทุกคนผมไปเจอหมึกกรุบมาใหม่ในเซเว่นนะครับผมมีด้วยกัน3รสเลยนี่มีรสเผ็ดเปรี้ยวนะครับแล้วก็รสดั้งเดิมแล้วก็รสเผ็ดนะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันว่ามันจะอร่อยไหมครับนะเดี๋ยวเริ่มจากรสเผ็ดเปรี้ยวก่อนเลยนะครับ เปิดยังไง อืม อ่าดูหน้าตาครับ มัน ลองชิมนะครับ ได้เหรอครับออกเปรี้ยว
เหมือนซันไหม อันพี่
ๆไม่ อันนี้มันออกไปทางเปรี้ยว
อันนี้รสอะไรนะ
เผ็ดเปรี้ยว แต่หน้าตาน่ากินครับ
เผ็ดมากไหมล่ะ
ไม่เผ็ดไม่ค่อยเผ็ดจะออกเปรี้ยวๆอ่ะนี่เปรี้ยวหน่อยเดี๋ยวมาอีกรสหนึ่ง เอานี่ ดั้งเดิมก่อนเลย
ซองเท่าไหร่นะ
ดั้งเดิม ต้อง10 บาท
อ๋อ
ต่อไปอันนี้เป็นรสดั้งเดิมนะครับรสดั้งเดิมของเขา
หอมอยู่นะ
อันนี้จะเป็นสี
อีส้ม
สีส้ม อันนี้ดีหน่อยครับผมว่าอร่อยกว่าสีเขียวเมื่อกี้
ชิมสิ
ได้
ได้เยอะไหมลองขี้ออกมาดิ
ไม่ใช่มือเลยเหรอ
อืม
เนี่ยก็โอเคนะได้เยอะอยู่10 บาท
เนาะอืม
อันนั้นเปรี้ยวอันนี้
อันนี้รสชาติแปลกๆสีเขียวรสชาติแปลก
มันเปรี้ยวไง สีส้ม โอเค สีส้มโอเคอยู่นะ
ๆอืมเอาสีแดง
อ่ะต่อไปจะเป็นสีแดงครับรสเผ็ด รสเผ็ด จุ๊บ มาดูหน้าตาก่อนโอ้ยอันนี้สีดูดีนะ
อืม
เดี๋ยวลองชิมดู
ชิ้นใหญ่อยู่นะ ชิมดิ อันนี้น่าจะอร่อย
ก็อร่อยกว่ามันเผ็ดกว่าดั้งเดิมขึ้นมาหน่อยนึง มันก็อร่อยอะแต่ว่า หนูติดอีกของอีกยี่ห้อไปแล้ว <laughs> รู้สึกเหมือนกันปะเหมือนอีกยี่ห้ออร่อยกว่าเนาะ
ใช่ใช่ อืมอืม ใครอยากไปลองก็ลองได้
ลองซอง10 บาทครับ ก็ได้เยอะอยู่ก็คุ้มอยู่ โอเคครับบ๊ายบาย